เธอเป็นเพียงหญิงสาวบ้านนาที่ถูกครอบครัวทำร้ายจนเกือบสิ้นใจ แต่ใครจะรู้ว่าคนที่ยื่นมือช่วยกลับเป็นซีอีโอพันล้าน เขาไม่เพียงช่วยชีวิตเธอแต่ยังขอแต่งงานด้วยความรักแท้ ทว่าเบื้องหลังความอบอุ่นนั้นกลับซ่อนความลับอันน่ากลัว ใครคือผู้หญิงในเสื้อกันฝน และเธอจะหนีจากอดีตที่ตามล่าได้จริงหรือ เสียงร้องไห้ของหญิงสาวดังสะท้อนในบ้านไม้เก่าๆกลางทุ่งนา แสงแดดยามบ่ายส่องลอดช่องไม้เข้ามาทำให้เห็นรอยแผลบนแก้มของเธออย่างชัดเจน มือน้อยๆของเธอสั่นไหวเมื่อแม่ตะคอกใส่เสียงดังจนสะเทือนทั้งบ้าน กลิ่นข้าวเปลือกและฝุ่นอบอวลในอากาศเหมือนจะยิ่งตอกย้ำความจนและความเจ็บปวด เธอก้มหน้ารับคำด่าทอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากทางลานหน้าบ้าน รถหรูสีดำมันวาวคันหนึ่งจอดลงกลางฝุ่นแดงของทางดิน ทุกสายตาหันไปมองอย่างตกตะลึง ประตูรถเปิดออกชายหนุ่มในสูทสีเทาเข้มก้าวลงมาอย่างสง่างาม ลมพัดกลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยมาตัดกับกลิ่นโคลนและเหงื่อในอากาศ สายตาของเขาจับจ้องไปที่หญิงสาวที่ยืนสั่นอยู่มุมบ้าน เธอยกมือขึ้นปาดน้ำตารู้สึกถึงความเย็นของเหล็กประตูไม้ที่พิงอยู่ข้างหลัง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เสียงของเขาเรียบเย็นแต่ทรงพลัง ไม่มีใครตอบมีเพียงเสียงจักจั่นร้องระงมอยู่รอบตัว ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้างเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงจนแทบกลบเสียงรอบข้าง เขาเอื้อมมือมาจับแขนเธอเบาๆ สัมผัสของเขาอบอุ่นแตกต่างจากความรุนแรงที่เธอเพิ่งเจอ เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ เขาพูดช้าๆน้ำเสียงแฝงความเด็ดขาด หญิงสาวมองหน้าเขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดชายในชุดสูทราคาแพงถึงมายืนอยู่ต่อหน้าเธอในที่แบบนี้ ดวงตาของเขามีทั้งความโกรธและความสงสาร เธอได้กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นฝุ่น มันทำให้รู้สึกเหมือนความจริงและความฝันกำลังชนกัน แล้วเขาก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาก้มลงถอดเสื้อสูทคลุมให้เธอ ทุกคนรอบข้างนิ่งงันเหมือนเวลาได้หยุดลง หญิงสาวยืนตัวแข็งแต่ความอบอุ่นจากผ้าหนาบนไหล่ทำให้หัวใจเธอสั่นไหว เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่รู้ว่าชีวิตของเธอกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แววตาของเขาเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความตั้งใจ เขาหันไปมองครอบครัวของเธอด้วยสายตาเย็นเยียบ เสียงของเขาดังชัดเจนในความเงียบ ตั้งแต่วินาทีนี้ไปเธอจะอยู่กับฉัน หัวใจของหญิงสาวเต้นแรงจนแทบจะหยุด เธอไม่รู้ว่าคำพูดนั้นหมายถึงอะไร แต่ในแววตาของชายคนนั้นไม่มีแม้แต่ร่องรอยของความล้อเล่น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดหญิงสาวมองหน้าเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสน เสียงหัวใจเต้นดังจนแทบจะได้ยินชัดในอกของตนเอง มือของเธอยังจับชายเสื้อสูทที่คลุมบนไหล่ไว้แน่นราวกับกลัวว่ามันจะหายไป ลมหายใจของเธอสั้นและติดขัดเพราะไม่รู้ว่าควรเชื่อในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหรือไม่ ครอบครัวของเธอยืนนิ่งไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใดออกมา สายตาของชายในสูทมองกวาดไปทั่วก่อนจะหยุดที่พ่อของเธอซึ่งกำลังหลบสายตาอย่างหวาดกลัว ลูกสาวคุณไม่ใช่ของเล่นเสียงของเขาเรียบแต่เยือกเย็นจนทุกคนต้องเงียบ หญิงสาวรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นเหงื่อและกลิ่นหอมจากเสื้อสูททำให้หัวเธอมึนเล็กน้อย ชายหนุ่มหันกลับมามองเธออีกครั้งแววตาของเขานุ่มลง ไปกับฉันเขาพูดเบาๆแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ หญิงสาวส่ายหน้าเบาๆน้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้ง ฉันไปไม่ได้เสียงของเธอสั่นเหมือนจะขาดใจ ไม่มีใครจะทำร้ายเธอได้อีกต่อไปเขาตอบพลางก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว ลมหายใจของเขาอยู่ใกล้พอที่จะทำให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นของชีวิตอีกครั้ง เธอเงยหน้ามองเห็นประกายแสงในดวงตาเขาที่สะท้อนกับแสงแดดยามบ่าย เธอไม่รู้ว่าทำไมแต่ขาของเธอก้าวออกไปโดยไม่รู้ตัว ร่างของเธอสั่นเทาเมื่อเขาเอื้อมมือมาจับมือเธอไว้แน่น ความอบอุ่นจากฝ่ามือนั้นส่งผ่านมาถึงหัวใจ เสียงนกจากต้นไม้ไกลๆดังแผ่วเบาเหมือนกำลังบอกให้เธอไว้ใจ เขาพาเธอเดินออกจากลานบ้านทีละก้าว ทุกสายตายังคงจับจ้องแต่ไม่มีใครกล้าขัดขวาง ลมพัดผมของเธอปลิวตามแรงฝีเท้า เธอหันกลับไปมองบ้านหลังเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันขมขื่น และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าเธอกำลังจะจากโลกเก่าของตัวเองไปตลอดกาล เมื่อรถหรูเคลื่อนตัวออกจากหมู่บ้านฝุ่นสีแดงลอยขึ้นคลุ้งอยู่รอบๆหญิงสาวมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นทุ่งนาเขียวขจีที่ทอดยาวไปจนสุดสายตา คุณชื่ออะไรเธอถามเสียงเบา เขาหันมามองพร้อมรอยยิ้มบางๆธันวา เสียงนั้นเรียบแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย แล้วคุณทำไมถึงช่วยฉัน เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เพราะฉันเห็นตัวเองในแววตาของเธอ หัวใจของหญิงสาวกระตุกเล็กน้อยเธอไม่เข้าใจความหมายของคำนั้น แต่ดวงตาของเขามีบางสิ่งที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ความสงสาร เมื่อรถเข้าสู่เมืองใหญ่แสงจากตึกสูงสะท้อนบนกระจก เธอมองภาพนั้นด้วยความประหลาดใจและหวาดกลัวปนกัน ทุกอย่างแตกต่างจากสิ่งที่เธอเคยรู้จัก ชายหนุ่มเปิดประตูรถและยื่นมือให้เธออีกครั้ง เธอชะงัก แต่เมื่อมองเห็นแววตาของเขาเธอก็จับมือนั้นไว้ เขาพาเธอเข้าสู่คฤหาสน์หรูที่ใหญ่จนแทบลืมหายใจ พื้นหินอ่อนเย็นเยือกสะท้อนภาพของเธอผู้เต็มไปด้วยรอยช้ำและน้ำตา คนรับใช้หลายคนมองด้วยความประหลาดใจแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ชายหนุ่มหันมาบอกเสียงเรียบจากนี้ไปเธอจะอยู่ที่นี่ หญิงสาวยืนนิ่งไม่กล้าแม้แต่จะขยับ แต่ฉันไม่สมควรอยู่ในที่แบบนี้เธอพูดเบาๆใครเป็นคนตัดสินเขาตอบทันทีฉันเท่านั้น แววตาเขาแน่วแน่จนเธอไม่อาจหลบสายตาได้ เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะร้องไห้อีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด เป็นเพราะหัวใจที่เริ่มอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ชายหนุ่มหันหลังให้แล้วเดินไปที่หน้าต่างบานใหญ่ แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องกระทบเงาของเขาอย่างสง่างาม ตั้งแต่วันนี้ไปเธอไม่ต้องกลัวอะไรอีกเขาพูดโดยไม่หันกลับมา หญิงสาวยกมือแตะอกตัวเองความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ และในวินาทีนั้นเองเธอรู้ว่าชีวิตของเธอได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เธอยืนนิ่งอยู่กลางห้องโถงกว้างที่ประดับด้วยแชนเดเลียร์คริสตัลระยิบระยับ แสงสะท้อนจากเพดานตกกระทบใบหน้าของเธอที่ยังมีร่องรอยช้ำเล็กน้อย เสียงนาฬิกาโบราณดังเป็นจังหวะช้าๆทำให้บรรยากาศดูเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง หญิงสาวยกมือแตะผ้าคลุมบนไหล่มันยังคงอบอุ่นจากสัมผัสของเขา ความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มแทรกซึมเข้ามาในใจความกลัวค่อยๆกลายเป็นความสงสัย เขาเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงช่วยเธอทั้งที่พวกเขาอยู่กันคนละโลก เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งเธอหันไปเห็นเขากำลังเดินกลับเข้ามาพร้อมถาดอาหาร เธอคงยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเขาพูดพลางวางถาดลงบนโต๊ะ กลิ่นอาหารหอมกรุ่นลอยคลุ้งไปทั่วห้อง หญิงสาวยืนนิ่งรู้สึกเกรงใจจนไม่กล้าขยับ นั่งสิเขาบอกเสียงเรียบแต่แฝงความอ่อนโยน เธอนั่งลงอย่างช้าๆมือสั่นเล็กน้อยเมื่อจับช้อน ฉันไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไงดีเธอพูดเสียงเบา ไม่ต้องขอบคุณแค่กินให้หมดก็พอเขายิ้มมุมปากอย่างอ่อนโยน หญิงสาวมองหน้าเขาอย่างเงียบงันแสงจากโคมไฟสะท้อนในดวงตาของเขาเหมือนแสงจากทะเลที่นิ่งสงบแต่ลึกเกินกว่าจะอ่านออก หลังจากอาหารมื้อเงียบผ่านไปเธอถูกพาไปยังห้องนอนที่สวยเกินกว่าที่เคยจินตนาการ ผ้าม่านสีขาวพริ้วไหวตามแรงลมจากหน้าต่าง กลิ่นหอมของดอกมะลิลอยอยู่ทั่วห้อง เธอยืนมองกระจกเงาสะท้อนของหญิงสาวบ้านนาที่เคยถูกทำร้ายจนหมดศักดิ์ศรีตอนนี้กลับยืนอยู่ในคฤหาสน์หรูราวกับฝัน เธอแตะใบหน้าตัวเองเบาๆรู้สึกเหมือนไม่ใช่เธอคนเดิม ขณะนั้นเองเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น เข้ามาได้ค่ะเธอตอบเสียงเบา ชายหนุ่มเปิดประตูเข้ามาในชุดลำลองเรียบง่ายแต่ยังคงดูมีอำนาจทุกครั้งที่ก้าวเดิน ฉันจะให้คนจัดของใช้ส่วนตัวให้พรุ่งนี้เราจะออกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ หญิงสาวตกใจรีบส่ายหน้าไม่ต้องค่ะฉันใส่อะไรก็ได้ เขามองเธอด้วยสายตาที่จริงจังตั้งแต่นี้ไปเธอต้องใช้ชีวิตอย่างคนที่มีค่า น้ำเสียงนั้นมั่นคงจนหัวใจของเธอสั่น คุณช่วยฉันมากเกินไปแล้วฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไง ไม่ต้องตอบแทนเขาพูดพร้อมรอยยิ้มจางๆแค่มีชีวิตอยู่ให้มีความสุขก็พอ คำพูดนั้นอบอุ่นเกินกว่าจะอธิบาย เธอก้มหน้าลงน้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งการยอมรับ ชายหนุ่มเดินเข้าไปใกล้ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ มือของเขาแตะหลังมือเธอเบาๆความอ่อนโยนในสัมผัสนั้นทำให้หัวใจเต้นแรงจนเธอต้องหลบสายตา พักผ่อนเถอะคืนนี้เธอปลอดภัยแล้ว เขาพูดก่อนจะหันหลังเดินออกจากห้อง เสียงประตูปิดลงอย่างแผ่วเบาแต่เสียงหัวใจของเธอยังดังไม่หยุด เธอนอนมองเพดานรู้สึกเหมือนโลกที่เคยมืดมนเริ่มมีแสงสว่างเข้ามา ในความเงียบเธอเริ่มสงสัยว่าชายคนนั้นมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่หลังแววตาอบอุ่นนั้น วันต่อมาเธอตื่นขึ้นจากเสียงนกร้องและแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านผ้าม่าน กลิ่นหอมของกาแฟลอยมาแตะปลายจมูก เมื่อเธอลงมาชั้นล่างเขานั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหารพร้อมเอกสารมากมาย เช้านี้เธอจะไปกับฉัน เขาบอกโดยไม่ละสายตาจากเอกสาร ไปไหนคะ ที่บริษัท เธอชะงัก บริษัท เขาเงยหน้ามองเธอ ใช่ฉันอยากให้เธอเห็นโลกของฉันบ้าง หญิงสาวรู้สึกทั้งประหม่าและตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน ระหว่างทางเข้าสู่เมืองเธอมองออกไปนอกหน้าต่างรถเคลื่อนผ่านตึกสูงแสงไฟสะท้อนในกระจกตา เธอหันไปมองเขาเห็นชายที่ดูสงบแต่แฝงความเศร้าในแววตา เธออยากถามว่าเขามีอดีตแบบไหนแต่ก็กลัวคำตอบ เมื่อถึงบริษัทอาคารกระจกสูงตระหง่านสะท้อนท้องฟ้าอย่างสง่างาม พนักงานทุกคนก้มหัวให้เมื่อเห็นเขาเดินผ่าน หญิงสาวเดินตามหลังอย่างประหม่ารู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ไม่ใช่ของเธอ แต่เมื่อเขาหันมามองเธอก็เห็นรอยยิ้มเล็กๆที่ทำให้หัวใจสงบลงทันที เขาพาเธอเข้าไปในห้องทำงานชั้นบนสุดห้องตกแต่งหรูหราและเต็มไปด้วยเอกสาร ที่นี่คือโลกของฉัน เขาพูดเบาๆ แต่ตั้งแต่วันนี้มันจะมีเธออยู่ในนั้นด้วย เธอยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงจนแทบจะพูดไม่ออก และในขณะเดียวกันประตูห้องก็เปิดออกอีกครั้ง หญิงสาวในชุดเดรสหรูเดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ ธันวาผู้หญิงคนนี้คือใคร น้ำเสียงเย็นเฉียบแผ่กระจายทั่วห้อง หญิงสาวบ้านนามองเธอด้วยความตกใจมือเย็นเฉียบในทันที ชายหนุ่มหันไปมองช้าๆแววตาเขาเปลี่ยนไปเป็นความแข็งกร้าว เธอไม่จำเป็นต้องรู้ บรรยากาศในห้องเริ่มตึงเครียด หญิงสาวที่เพิ่งก้าวเข้าสู่โลกใหม่รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังจะพังลงต่อหน้า เธอเริ่มเข้าใจว่าการได้อยู่ข้างเขาอาจไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดเลยหญิงสาวยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก แววตาคมของหญิงในชุดเดรสหรูจับจ้องมาที่เธอเต็มไปด้วยความดูถูก ผู้หญิงบ้านๆอย่างเธอกล้ามาอยู่ในที่แบบนี้ได้ยังไง เสียงนั้นเย็นชาและเต็มไปด้วยการดูแคลน หญิงสาวบ้านนาก้มหน้ามือกำเสื้อแน่นจนข้อนิ้วซีด ธันวาหันไปมองหญิงคนนั้นทันทีแววตาของเขาแข็งกร้าวขึ้น หยุดพูดแบบนั้นน้ำเสียงของเขาเด็ดขาดจนบรรยากาศในห้องเย็นลงในทันที หญิงในเดรสหรูหัวเราะเบาๆแต่แฝงไปด้วยความเย้ยหยัน คุณเปลี่ยนไปนะธันวาเมื่อก่อนคุณไม่เคยมองผู้หญิงอย่างนี้เลย ธันวาหันมามองหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาดวงตาอ่อนโยนลง เธอไม่ใช่ผู้หญิงอย่างที่เธอคิดเขาพูดช้าๆเธอคือคนที่ฉันเลือกจะปกป้อง คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบงัน หญิงสาวบ้านนาชะงักใบหน้าร้อนวาบขึ้นทันทีหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอก แต่หญิงในเดรสหรูยิ่งโกรธจัด ปกป้องเหรอเธอพูดเสียงสั่นหรือคุณแค่หลงความน่าสงสารของเธอ ธันวาขยับเข้ามาข้างหน้าน้ำเสียงเริ่มเข้มขึ้น ฉันไม่ได้หลงใครและเธอไม่มีสิทธิ์พูดถึงเธอแบบนั้น หญิงในเดรสกัดฟันแน่นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความเจ็บปวด เธอจ้องเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันหลังออกไปโดยไม่พูดอะไรอีก เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้องไปทั่วห้อง เมื่อประตูปิดลงความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง หญิงสาวบ้านนายืนก้มหน้าไม่กล้าพูดอะไรออกมา ธันวาหันกลับมามองเธออยู่นานก่อนจะพูดเสียงเบา อย่าฟังคำพูดของคนพวกนั้นเธอไม่ผิดอะไรเลย น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนเหมือนจะปลอบใจแต่ในแววตานั้นแฝงความกังวลบางอย่าง คุณกับเธอคนนั้นเคยรู้จักกันเหรอคะ ธันวาเงียบไปครู่หนึ่งเขาหลบสายตาเธอคือคู่มั่นเก่าของฉัน หญิงสาวชะงักไปทันที คำพูดนั้นเหมือนเสียงฟ้าผ่าลงกลางใจ คู่มั่นเธอพูดซ้ำเบาๆราวกับไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน มันเป็นเรื่องในอดีตเขาตอบสั้นๆฉันไม่เคยรักเธอและตอนนี้ฉันไม่ต้องการให้เธอกลับมาในชีวิตของฉันอีก หญิงสาวเม้มปากแน่นพยายามซ่อนความรู้สึกที่สับสนไว้ในใจ เธอไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือกลัว ดีใจที่เขาเลือกจะอยู่ข้างเธอหรือกลัวว่าวันหนึ่งโลกของเขาอาจจะผลักเธอออกไป คำถามนั้นเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความหมายมากมาย หญิงสาวเงยหน้ามองเขาแววตาเต็มไปด้วยความลังเล ฉันอยากเชื่อค่ะ ธันวายิ้มจางๆก่อนจะเอื้อมมือแตะที่แก้มของเธอเบาๆงั้นก็อย่ากลัวฉันสัญญาว่าจะไม่ให้ใครมาทำร้ายเธออีก เสียงของเขาอบอุ่นแต่ในความอบอุ่นนั้นมีบางสิ่งซ่อนอยู่ สิ่งที่เขาเองก็ไม่อาจควบคุมได้ ไม่กี่วันต่อมาข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปทั่วบริษัท โจธันวาพาผู้หญิงจากบ้านนาเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ เสียงซุบซิบดังไปทั่วทั้งออฟฟิศ หญิงสาวรู้สึกถึงสายตาของทุกคนที่จับจ้องมาที่เธอทุกครั้งที่เดินผ่าน แต่ธันวากลับไม่แสดงท่าทีหวั่นไหวเขายังคงเดินเคียงข้างเธออย่างมั่นคง ในทุกการประชุมเขาให้เธอนั่งข้างๆแม้ทุกคนจะไม่เข้าใจว่าทำไม วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งเงียบอยู่ในห้องทำงานเสียงโทรศัพท์ของธันวาก็ดังขึ้น เขารับสายน้ำเสียงที่เคยอ่อนโยนกลับกลายเป็นเย็นเฉียบ ใครบอกให้พวกเขามายุ่งกับเธอ หญิงสาวมองเขาอย่างตกใจเขาเดินออกไปโดยไม่พูดอะไรต่อ สายตาเขาเปลี่ยนไปมีทั้งความโกรธและความกลัวในเวลาเดียวกัน เย็นวันนั้นเขากลับมาพร้อมรอยแผลเล็กๆที่มุมปาก หญิงสาวรีบเข้าไปดูเกิดอะไรขึ้นคะ ไม่มีอะไรแค่จัดการเรื่องบางอย่าง เขาพูดเรียบๆแต่แววตาเข้มจนเธอไม่กล้าถามต่อ เธอรู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบของเขา ยิ่งเธออยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าเขามีอดีตที่เต็มไปด้วยบาดแผล คืนหนึ่งเขายืนอยู่ริมระเบียงมองท้องฟ้ามืดมิดโดยไม่พูดอะไร หญิงสาวเดินเข้าไปช้าๆ คุณกำลังคิดอะไรอยู่คะ เขาหันมามองดวงตาเขามีแววเศร้าจางๆ บางครั้งฉันก็กลัวว่าความสุขจะอยู่กับเราไม่นาน เธอยืนนิ่งก่อนจะเอื้อมมือจับมือเขาไว้แน่น ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนฉันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ คำพูดนั้นทำให้ธันวาหันมามองเธออีกครั้งรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า แต่ในเงามืดเบื้องหลังมีสายตาของใครบางคนกำลังจับจ้องอยู่เงียบๆ เงานั้นขยับช้าๆพร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา เธอไม่มีวันได้อยู่กับเขา เสียงนั้นหายไปพร้อมกับสายลมยามค่ำคืน หญิงสาวไม่รู้เลยว่าพายุลูกใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในชีวิตของเธอคืนนั้นลมเย็นพัดแรงจนม่านตรงระเบียงปลิวสะบัดเสียงดัง หญิงสาวสะดุ้งตื่นจากความฝันที่เต็มไปด้วยเงามืดและเสียงกระซิบที่ยังติดอยู่ในหัว เธอหันไปมองรอบห้องแสงจากโคมไฟหัวเตียงส่องให้เห็นเงาร่างของธันวาที่นั่งเงียบอยู่ตรงโซฟา เขายังไม่ได้นอนดวงตาจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง คุณยังไม่นอนเหรอคะ เธอถามเสียงแผ่ว เขาหันมามองรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าแต่ดวงตาเขายังคงเต็มไปด้วยความกังวล นอนไม่ค่อยหลับ เขาตอบ เหมือนมีบางอย่างผิดปกติ เธอขมวดคิ้ว ผิดปกติยังไงคะ ฉันรู้สึกเหมือนมีคนกำลังตามดูเรา คำพูดนั้นทำให้หญิงสาวเย็นวาบไปทั้งตัว เสียงลมพัดแรงขึ้นอีกครั้งเหมือนยืนยันคำพูดของเขา เธอขยับเข้าไปใกล้เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอไว้แน่น ไม่ต้องกลัว เขาพูดเบาๆ ฉันจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอได้ เช้าวันต่อมาบรรยากาศในคฤหาสน์เงียบผิดปกติ แม่บ้านหลายคนดูมีท่าทีแปลกๆเมื่อเห็นเธอเดินผ่าน บางคนแอบหันไปกระซิบกันเบาๆ หญิงสาวรู้สึกถึงสายตาที่ไม่เป็นมิตรแต่เธอพยายามไม่สนใจ ขณะกำลังเดินไปที่สวนเธอสังเกตเห็นซองจดหมายสีขาววางอยู่บนโต๊ะไม้ ไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงลายมือที่เขียนว่าอย่าไว้ใจเขา เธอเปิดดูภายในมีภาพถ่ายเก่าๆหลายใบ ภาพของธันวากับหญิงในเดรสหรูที่เคยเข้ามาในบริษัท ทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างใกล้ชิดเหมือนคนรัก หัวใจของเธอหล่นวูบลงทันทีมือสั่นจนภาพร่วงลงพื้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง ธันวาเดินเข้ามาช้าๆสายตาเขาจับจ้องไปที่ภาพถ่ายในมือเธอ เธอได้มันมาจากไหน เสียงเขาเข้มขึ้นทันที หญิงสาวเงยหน้ามองเขาไม่ได้แสดงความโกรธแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันอยู่บนโต๊ะค่ะ เธอตอบเบาๆ ใครบางคนเอามาวางไว้ ธันวาเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเดินเข้ามาเก็บภาพทั้งหมดขึ้นจากพื้น เธออย่าเชื่อสิ่งที่เห็นในภาพพวกนี้ แต่มันคือคุณกับเธอคนนั้น ใช่แต่เป็นเรื่องเมื่อหลายปีก่อนน้ำเสียงเขาเริ่มสั่นตอนนั้นฉันยังไม่รู้ว่าเธอเป็นคนแบบไหน หญิงสาวมองหน้าเขาเธอเห็นบางสิ่งในแววตาเขาความเสียใจลึกๆที่ไม่เคยพูดออกมา เธอทำอะไรไว้กับครอบครัวฉันมากมายเขาพูดเสียงต่ำและเธอจะไม่หยุดง่ายๆหมายความว่ายังไงคะ เธอคือคนที่ทำให้พ่อของฉันต้องล้มละลายและเธอจะทำแบบนั้นกับฉันถ้าเธอทำได้ หญิงสาวอ้าปากจะพูดแต่ก็เงียบไปเธอรู้สึกถึงความจริงที่เริ่มเปิดเผยทีละน้อย ธันวาเดินเข้ามาใกล้เอื้อมมือแตะไหล่เธอ อย่าออกไปไหนคนเดียวช่วงนี้ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น เธอพยักหน้าเบาๆแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกลัว คืนนั้นฝนตกหนักฟ้าผ่าดังสะท้อนทั่วท้องฟ้า เธอยืนอยู่ที่ระเบียงมองสายฝนที่ตกกระทบพื้น อยู่ๆก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังจากข้างล่างเหมือนมีใครเดินอยู่ในสวน เธอชะโงกหน้าออกไปมองเห็นเงาร่างหนึ่งในเสื้อกันฝนสีดำกำลังยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เธอพยายามเพ่งมองแต่ทันใดนั้นสายฟ้าฟาดสว่างวาบ ในแสงวาบนั้นเธอเห็นใบหน้าอย่างชัดเจนหญิงในเดรสหรู หัวใจของเธอเต้นแรงเธอถอยหลังด้วยความตกใจจนเกือบล้ม ทันใดนั้นเสียงประตูห้องเปิดออก เธอทำอะไรอยู่ตรงนี้เสียงของธันวาดังขึ้น เธอหันไปมองอย่างตระหนกเธอคนนั้นอยู่ในสวนค่ะ เขารีบวิ่งไปที่หน้าต่างแต่นอกนั้นไม่มีใครแล้วมีเพียงฝนที่ตกกระหน่ำไม่หยุด ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเขาพูดช้าๆเธออาจแค่เห็นผิดไป ไม่ค่ะฉันเห็นจริงๆธันวาเดินเข้ามากอดเธอไว้แน่นไม่เป็นไรฉันอยู่ตรงนี้ เธอกอดเขากลับทั้งน้ำตาแต่ในใจกลับรู้ว่าสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่ภาพลวงตา วันต่อมาเหตุการณ์ประหลาดยิ่งเพิ่มขึ้น โทรศัพท์ในห้องเธอดังขึ้นตอนเที่ยงคืนแต่เมื่อรับกลับมีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆบางคืนไฟในห้องดับลงเอง บางวันกระจกในห้องน้ำมีข้อความเขียนด้วยนิ้วมือเธอจะไม่มีวันได้เขาไป หญิงสาวเริ่มกลัวจนไม่กล้าอยู่คนเดียว ธันวาพยายามปลอบใจแต่เธอเริ่มเห็นความเครียดในสายตาเขามากขึ้นทุกวัน คืนหนึ่งเขากลับมาช้าเสื้อเปียกฝนและเต็มไปด้วยคราบเลือดจางๆเกิดอะไรขึ้นคะเธอถามเสียงสั่น เขาไม่ตอบเพียงถอดเสื้อวางไว้บนโต๊ะแล้วนั่งนิ่ง มีคนตามเรามาจริงๆใช่ไหมคะ เขาเงยหน้ามองแววตาเต็มไปด้วยความจริงที่น่ากลัว ใช่และเธอไม่ได้แค่ต้องการทำลายฉันแต่ต้องการทำลายทุกสิ่งที่ฉันรัก หญิงสาวใจเต้นแรงจนแทบหยุดหายใจ เธอหมายถึง เขาพยักหน้าเธอหมายถึงเธอ หญิงสาวก้าวถอยหลังหัวใจร่วงลงไปในความมืด ธันวาถ้าอย่างนั้นเราควรทำยังไง เราจะหนีไปจากที่นี่เขาพูดเสียงหนักแน่นแต่ก่อนนั้นฉันต้องจัดการทุกอย่างให้จบ หญิงสาวมองเขาแววตาเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป มันมีทั้งความรักความเจ็บปวดและความมืดที่ซ่อนอยู่ลึกในใจ ขณะที่ฝนยังคงตกไม่หยุดเสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง ในเงามืดนอกหน้าต่างเธอเห็นเงาคนยืนอยู่ไม่ขยับไม่พูด เพียงแค่จ้องเข้ามาในห้องด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้นฝนยังคงตกหนักไม่หยุดเสียงฟ้าร้องดังสนั่นจนกระจกสั่นสะเทือน หญิงสาวยืนตัวแข็งมองออกไปนอกหน้าต่างเงานั้นยังคงอยู่ตรงเดิม ธันวารีบเดินเข้ามาดึงเธอออกจากหน้าต่างอย่ามองออกไป เธอสะดุ้งร่างสั่นเทาเธออยู่ตรงนั้นจริงๆฉันเห็นตาเธอจ้องมาที่เรา ธันวากำมือแน่นเก็บของเราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดขาด หญิงสาววิ่งไปหยิบกระเป๋าเสื้อผ้าไม่กี่ชุดและโทรศัพท์ที่สั่นไม่หยุดในมือ บนหน้าจอมีข้อความใหม่ขึ้นมาหนีไม่พ้นหรอก เธอแทบทำโทรศัพท์หล่นมือเย็นเฉียบ ธันวาเธอเรียกเสียงสั่นใครส่งข้อความนี้มา เขาเดินมาดูสีหน้าซีดเผือดก่อนคว้าโทรศัพท์โยนทิ้งลงพื้น อย่ามองมันอีก เธอมองเขาอย่างงงงวยคุณรู้ใช่ไหมว่าเธอคือใคร เขาเงียบไปชั่วครู่ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลใช่แต่ฉันไม่อยากให้เธอต้องรู้ หญิงสาวจับมือเขาแน่นฉันมีสิทธิ์จะรู้ค่ะ เขาหลับตาสูดหายใจลึกก่อนพูดเบาๆเธอชื่อรตีอดีตคู่มั่นของฉัน หญิงสาวนิ่งงันเหมือนทุกเสียงรอบตัวหายไป เธอหายไปเมื่อ3 ปีก่อนหลังจากที่ฉันยกเลิกงานแต่ง ทำไมคะ เพราะฉันจับได้ว่าเธอทำร้ายพ่อของฉันเธอใช้เงินบริษัทไปเล่นหุ้นทำให้บริษัทเกือบล้มละลาย แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ เธอหนีไปไม่มีใครเจอเธออีกเลย เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นเหมือนคำเตือนจากอดีต คุณคิดว่าเธอกลับมาเพื่อแก้แค้น เขาพยักหน้าและเธอเริ่มจากสิ่งที่ฉันรักที่สุด หญิงสาวรู้สึกขาอ่อนแรงแต่ธันวารีบโอบเธอไว้แน่น ฉันจะไม่ให้เธอแตะต้องเธอได้อีก เขาพาเธอออกจากห้องฝ่าฝนไปยังโรงรถ เสียงฝนกระทบหลังคาดังระงมเหมือนเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทั้งคู่ เขาขับรถฝ่าความมืดไปตามถนนสายเล็กในชนบท ไฟหน้ารถส่องให้เห็นละอองฝนหนาแน่นเหมือนม่านควัน หญิงสาวหันไปมองข้างทางเห็นเพียงทุ่งนาและเงาไม้ไหวในความมืด เราจะไปไหนคะ บ้านพักเก่าของพ่อฉันอยู่บนเขาไม่มีใครตามเราไปได้ที่นั่น เสียงเขามั่นคงแต่ดวงตายังคงระวังอยู่ตลอดเวลา ผ่านไปไม่นานเธอเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติ ธันวาเธอพูดเบาๆมีรถตามเรามา เขามองกระจกหลังแสงไฟสีเหลืองสองดวงปรากฏอยู่ห่างๆจับแน่นๆเขาพูดพลางเหยียบคันเร่งรถพุ่งทะยานไปบนถนนเปียกน้ำเสียงยางเสียดสีกับถนนดังขึ้นรถคันหลังยังคงไม่ห่างออกไป หญิงสาวหลับตาแน่นหัวใจเต้นรัว เธอจะไม่ยอมปล่อยเราไปง่ายๆเขาพูดเสียงต่ำรตีไม่เคยยอมแพ้อะไรเลย ฝนตกแรงขึ้นอีกละอองน้ำกระเซ็นกระทบกระจกหน้าอย่างหนัก ทันใดนั้นรถคันหลังเร่งความเร็วขึ้นมาอยู่ข้างๆหญิงสาวกรีดร้องเมื่อเห็นหน้าคนขับผู้หญิงผมยาวในเสื้อกันฝนสีดำดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น ธันวา เขาหักพวงมาลัยหลบรถทั้งสองคันเฉี่ยวกันจนเสียงโลหะดังลั่น เธอ เขาตะโกนออกไปนอกหน้าต่างหยุดสรตี แต่รถคันนั้นกลับเร่งความเร็วขึ้นอีก ในจังหวะนั้นสายฟ้าฟาดลงใกล้ถนนเสียงระเบิดดังสนั่น รตีเสียหลักรถของเธอหมุนคว้างก่อนพุ่งตกลงข้างทาง ธันวารีบหยุดรถหายใจหอบแรง หญิงสาวมองเขาเราควรไปช่วยไหมคะ เขามองออกไปนอกหน้าต่างฝนยังคงตกหนัก เธอไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเราอีกแล้ว ทั้งคู่เงียบเสียงฝนคือสิ่งเดียวที่ดังอยู่ เขาหันมามองเธอเราต้องรีบไปก่อนที่ใครจะมาที่นี่ รถเคลื่อนตัวออกไปจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว แต่ในเงามืดหลังแนวต้นไม้แสงไฟจากไฟฉายค่อยๆปรากฏขึ้น เงาร่างของผู้หญิงในเสื้อกันฝนสีดำเดินโซเซออกมาจากพงหญ้า บนใบหน้ามีรอยยิ้มจางๆที่เต็มไปด้วยความแค้น คิดว่าหนีได้เหรอธันวาเสียงเธอแผ่วเบาแต่เย็นเยียบ เธอเงยหน้าขึ้นมองไปยังถนนที่รถของทั้งคู่หายไป ฉันจะให้เธอรู้ว่าความรักของฉันมันไม่ตายง่ายๆในขณะที่บนถนนธันวายังคงขับรถไปข้างหน้า หญิงสาวซบไหล่เขาน้ำตาคลอเบ้า ทุกอย่างจะจบไหมคะ เขามองไปข้างหน้าดวงตาเต็มไปด้วยเงาไม่แน่ใจเพราะบางอย่างมันเพิ่งเริ่มต้น เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้งสว่างวาบทั่วท้องฟ้า และในกระจกหลัง เธอเห็นเงาแสงไฟสีเหลืองสองดวงปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิมมากนักแสงเช้าค่อยๆทอขึ้นจากขอบฟ้า หมอกบางลอยปกคลุมทิวเขาเงียบสงบแต่แฝงไปด้วยความเศร้าลึก ธันวาขับรถขึ้นถึงบ้านพักไม้เก่าที่ตั้งอยู่บนเนินสูง เสียงเครื่องยนต์ดับลงเหลือเพียงเสียงนกร้องแผ่วเบา หญิงสาวก้าวลงจากรถ เธอมองรอบๆที่นี่เรียบง่ายและอบอุ่นกว่าที่คิด กลิ่นไม้เปียกฝนลอยอบอวลไปทั่ว เรามาถึงแล้วธันวาพูดเบาๆที่นี่เคยเป็นที่ที่ฉันกับพ่อมาอยู่ตอนเด็ก หญิงสาวยิ้มบางๆแม้หัวใจยังเต็มไปด้วยความกลัว มันสวยมากค่ะเหมือนบ้านในฝันเลย เขาเดินเข้ามาใกล้กุมมือเธอไว้แน่น ฉันสัญญาจะไม่ให้ใครแตะต้องเธออีก แววตาเขาอ่อนโยนแต่แน่วแน่ เธอมองลึกเข้าไปในดวงตานั้นเห็นทั้งความรักและความเสียใจที่ไม่เคยจาง ทั้งคู่ใช้เวลาหลายวันในบ้านหลังนั้น เธอเริ่มยิ้มได้อีกครั้งเริ่มหัวเราะกับสิ่งเล็กๆรอบตัว ธันวากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเช่นกัน แต่ในทุกคืนเธอมักจะฝันเห็นผู้หญิงในเสื้อกันฝนสีดำยืนอยู่กลางสายฝนยิ้มอย่างเศร้าๆไม่ใช่รอยยิ้มของความแค้นแต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ยังไม่ยอมปล่อยวาง คืนหนึ่งเธอลุกขึ้นกลางดึก เดินออกมาที่ระเบียงมองไปยังหุบเขาไกลๆสายลมพัดเบาๆกลิ่นฝนยังคงหลงเหลือในอากาศ เธอคงอยากให้ฉันรู้สินะเธอพูดแผ่วเบา ว่าความรักของเธอเคยเจ็บปวดแค่ไหน น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงอาบแก้มเธอหลับตาแล้วพนมมือ ขอให้เธอไปอย่างสงบเถอะนะ ทันใดนั้นลมพัดแรงขึ้นใบไม้ปลิวว่อน เสียงคล้ายผู้หญิงหัวเราะเบาๆดังผ่านไปกับสายลม แล้วทุกอย่างก็ค่อยๆเงียบลงอีกครั้ง รุ่งเช้าท้องฟ้าเปิดสดใส หญิงสาวยืนมองแสงแดดแรกของวันด้วยหัวใจที่เบาขึ้น ธันวาเดินเข้ามาสวมกอดจากด้านหลัง เมื่อคืนฝันร้ายไหม เธอส่ายหน้าแล้วยิ้ม ไม่คะ เมื่อคืนฉันรู้สึกเหมือนมีใครมาบอกลา เขายิ้มจางๆแล้วกระชับอ้อมแขนแน่นขึ้น ต่อจากนี้จะไม่มีความเจ็บปวดอีกแล้วมีแต่เรา หญิงสาวพยักหน้าเธอเอนศีรษะลงบนไหล่เขา มองแสงอาทิตย์ที่สาดลงบนทิวเขาเบื้องหน้า และในเงาแสงนั้น เหมือนจะเห็นเงาร่างของหญิงในเสื้อกันฝนยืนอยู่ไกลๆ เธอยิ้มก่อนจะค่อยๆละลายหายไปกับสายลม จบลงด้วยความเงียบสงบ มีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน จังหวะแห่งการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ของความรักแท้